อากาศดีมากฝนไม่น่าจะตกคุณผู้ชมครับ วันนี้น่าจะพาคุณไปดูโครงการดีๆ ได้เลยนะครับ มาแล้วครับกับรายการ Home Buyers Guide ทำเลในเด่นโครงการดีๆ จัดให้คุณเองครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ในช่วงวันอาทิตย์สายๆแบบนี้ ทักทายนะฮะในโลกโซเชียลทุกๆคนด้วยนะครับ และที่สำคัญวันนี้ทำเลเด่นของเราคงจะไม่พลาดอย่างแน่นอน เพราะว่ามีคนติงกันมาเยอะมากว่าคุณแอนดี้ไปมาแล้วหรือยัง สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ขอโทษนะครับ ผมไปมาตั้งแต่ก่อนวันแรกที่เขาจะเปิดซะอีก ไปนั่งรอโอ้ยเหมือนไปดูคอนเสิร์ตเขาอย่างนั้นเลย <laughs> นะครับ แต่ไปมาแล้วจริงๆโอ้โห สุดยอดมาก ระยะทางของเขานี่ยาวถึงยี่สิบสามกิโลเมตรคุณผู้ชมครับ ยาวมาก มีจุดเด่นเยอะแยะมากมายแต่ละที่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เลือกมาหนึ่งจุดที่ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องรู้จักนั่นคือ บางพลู รู้จักกันไหมบางพลู
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นพาร์คกาญจนาบางใหญ่ เปิดจอง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เริ่ม สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง
Welcome to Bangplu Station สถานีบางพลูครับเป็นสถานีที่ สี่ ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนนั่นเองครับ ตัวสถานีจะอยู่เหนือสี่แยกบางพลูที่เป็นจุดตัดระหว่างถนนรัตนาธิเบศร์กับถนนบางกรวยไทรน้อย แบบพอดิบพอดีเลยครับจะบอกให้ พื้นที่โดยรอบสถานีเนี่ยในระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในเขตอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับโดยถนนที่เป็นหลักในการเข้าถึงสถานีบางพลูก็คือรัตนาธิเบศร์แล้วก็บางกรวยไทรน้อยนั่นเองครับ โครงการใหม่ๆที่อยู่ติดถนนรัตนาธิเบศร์นั้นมีน้อยมากๆ เพราะราคาที่ดินแพงมากๆแล้วครับ ถ้ามีก็จะเป็นโครงการประเภท Home Office ที่เน้นความคุ้มค่ามากที่สุด เช่นทำธุรกิจการค้าควบคู่ไปกับการพักอาศัยครับ อ้าว อย่าเพิ่งทำหน้าเศร้าไปสิครับ ยังมีพื้นที่ในซอยย่อยที่อาจจะขยับห่างจากสถานีรถไฟฟ้าออกไปสักหน่อย รวมทั้งบนถนนบางกรวยไทรน้อยอยู่นะ ข้างในเนี่ยมีให้เลือกครบทุกประเภทด้วยเหมือนกัน อย่างถนนบางกรวยไทรน้อยที่อยู่ฝั่งทิศใต้ของสถานี คอนโดล้านนิดๆเองก็มีครับ ทาวน์โฮม สองถึงสาม ชั้น แบรนด์ใหญ่ๆก็มีราคา สามถึงสี่ ล้านบาทครับ บ้านเดี่ยวก็เริ่มจาก ห้าถึงหก ล้านบาทขึ้นไป ส่วนถนนบางกรวยไทรน้อยในโซนทิศเหนือของสถานี ฝั่งนี้เนี่ยยังไม่มีคอนโดขึ้นนะครับ แต่ทาวน์โฮมกับบ้านเดี่ยวเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลย ราคาก็ดูย่อมเยาวกว่าด้วย เพราะมีรายย่อยเปิดขายหลายโครงการเลย ใครไม่ติดยี่ห้อก็มาดูกันได้เลยนะครับ ทาวน์โฮม สอง ชั้น ราคาเริ่มต้นจาก สอง ล้านต้นๆ บ้านเดี่ยวก็ สี่ ล้านกว่าบาทขึ้นไป โดยพื้นที่บางกรวยไทรน้อยในช่วงนี้ ก็ยังเป็นศูนย์รวมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของอำเภอบางบัวทองนะครับ มีทั้งสถานที่ราชการ โรงพยาบาล ตลาดสด ร้านค้าอาคารพาณิชย์ต่างๆเยอะแยะ เข้าคันอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียว กับระยะห่างรถไฟฟ้าแค่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ผมว่าพอได้นะ คุ้นหูคุ้นตากันไหมคุณผู้ชมครับ นี่คือบริเวณนะฮะของเขตเทศบาลเมืองบางบัวทอง ถูกต้องเลย หลายคนบอกว่าฉันรู้จักเพราะฉันอยู่แถวนี้ดีมากฝากเนื้อฝากตัวด้วย ต้องบอกนะครับว่านี่คือศูนย์กลางชุมชนขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ มีทั้งสถานที่ราชการเองเอ่ยโรงเรียนโรงพยาบาลตลาดสด และที่สำคัญหมู่บ้านจัดสรรต่างๆ มีอยู่เพียบพร้อมมากเลยทีเดียว สนใจไหมครับ เดินทางสะดวกสบายมาก ใครๆก็อยากได้แถวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวแอนดี้และทีมงานจะพาคุณไปค้นหาครับ นั่นแหละครับ ถูกต้องคุณอยากได้ใช่ไหมอยากได้เป็นแบบ ทาวน์โฮมไหมถ้าทาวน์โฮมจัดได้เลยครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นทาวน์โฮมสามชั้นขนาดใหญ่ ๆ เลย ที่ออกจากบ้านปุ๊บ ก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าสถานีบางพลูบางพลูบางพลูไปเจอกันครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ชวนชื่นพาร์คกาญจนาบางใหญ่ เปิดจอง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เริ่ม สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง
Smart Life ครับคือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดครับ และที่สำคัญมันต้องเริ่มจากบ้านของเราก่อน บ้านของเรานี่จะต้องมีเนื้อที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันใช่ มันสะดวกสบายทำอะไรก็เป็นสไตล์ของเรา และการเดินทางต้องใกล้มากๆ โดยเฉพาะสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องให้ใกล้ที่สุดนี่เลยครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ที่สุดครบทุกความตั้งใจกับทาวน์โฮมสามชั้น ที่เหมือนกับบ้านเดียวยังไงก็อย่างนั้น และนี่คือโครงการ วิชั่น สมาร์ท ไลฟ์ สถานีรถไฟฟ้าบางพลูรัตนทิเบศร์ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวไปดูกันเลย และตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านเจ้าของครับกับ วิชั่น สมาร์ท ไลฟ์ ครับ คุณสมยศสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแอนดี้
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ มาประเดิมเลยนะครับ กับ Home Choice แรกของเรานะครับ
ครับ
ที่ต้องบอกเลยว่า best location และก็ best town home
ถูกครับยินดีครับ เพราะว่าบรรยากาศหรือว่าโครงการของเราทำออกมาเนี่ยอารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวจริงๆ หรือว่าการเดินทางออก ไปสู่ถนนใหญ่นะฮะขึ้นรถไฟฟ้าซึ่งสะดวกสุดจากที่นี่ไปก็เพียง
ครับผม อืม
ห้า นาที รถไฟฟ้าถึงแล้ว
สุดยอดมากห้านาทีคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
และนี่คือที่มาของการเลือก best location นะครับ ที่ต้องบอกเลยนะ เข้ามาแล้วเนี่ย โอ้โห facility ส่วนกลางนี่ให้ใหญ่มาก
ครบครัน ครบครันไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะสวนส่วนกลาง
อืม
ฟิตเนส
ครับ
นะฮะระบบ ซี ซี ที วี วงจรปิดทั้งหมดนะฮะแล้วก็ระบบรปภที่ครอบคลุมทั้งหมดเลย
อืม ครับผม
อันนี้สำคัญมากความปลอดภัย
คราวนี้ถามบอกว่าบ้านของเรานี่มีทั้งหมดกี่ยูนิต
ทั้งหมดเนี่ยมีในส่วนของทาวน์โฮมเนี่ยสองร้อยสี่สิบหก ยูนิตนะฮะแล้วจะมีส่วนอาคารพาณิชย์อีก
อืม
สามสิบสอง ยูนิต
อ่า
ครับรวมแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบแปด ยูนิต
บนพื้นที่ทั้งหมด
บนพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าไร่
คราวนี้ห้องเรามีทั้งหมดกี่แบบ
เออตอนนี้แบบทาวน์โฮมเรามีทั้งสองแบบ
โอเค
นะฮะรูปร่างหน้าตาจะคล้ายกันแต่ว่าภายในอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย
อันนี้คือใหญ่สุด
อันนี้คือใหญ่สุดนะฮะ
กี่ตารางเมตร
ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร
หลังเล็กสุด
หลังเล็กสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร
งั้นคราวนี้เราเข้ามาเดินดูในบ้านกันดีกว่า
ครับยินดีเลยครับ
เริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับตอนนี้
ครับครับ ครับนี่เราก็อยู่ทางมุมห้องรับแขกนะฮะที่เข้ามาจากบ้าน
ครับผม อ่าฮะ
บ้านเรากว้าง ห้า เมตรนะฮะเพดานสูงเนี่ยสองร้อยแปดสิบ
อืม
เซน
ครับผม
สูงโปร่งโล่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีห้อง
นี่เลย
รับประทานอาหารได้นะฮะก็เป็นครอบครัวเล็กๆอบอุ่นนะฮะ ส่วน ออกมาทางด้านนี้ก็จะเป็นแผ่นแผ่นที่นะฮะ
ครับ อ่า
ไว้สำหรับทำครัวนะฮะซึ่งค่อนข้างจะ วางพื้นที่ใช้สอยได้สมบูรณ์นะฮะ
ครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าทำให้คุณลูกค้าหรือลูกบ้านเนี่ยได้เห็นว่า
พื้นที่ใช้สอยนี่ใช้ได้จริง
มันเยอะจริงๆนะ
มันใช้ได้จริงๆมันไม่ได้เป็นตัวจินตนาการหรือว่าวางแล้วเนี่ยมันสมบูรณ์ได้อย่างนี้จริงๆเลยนะ
อืม ครับผม
นะฮะ
นี่ขนาดเฟอร์นิเจอร์ที่เรามาใส่นี่ก็โหถือว่าใหญ่แล้วนะ
แล้วอย่างที่เราได้คุยในเบื้องต้นว่าฝ้าเราเนี่ยสูงถึงสองเมตรแปดสิบแต่ที่เราทำได้เนี่ยเพราะว่าระบบก่อสร้างเราเป็นระบบของ Thunderform ระบบ Thunderform เนี่ยเป็นระบบที่เราหล่อกับที่
อืม
เสริมเหล็กเรียบร้อยแล้วก็หล่อขึ้นมาเป็นชิ้นตรงนั้นเราไม่มีเสาไม่มีคาน
อืม
พอเราไม่มีเสาไม่มีคานแล้วเนี่ยพื้นที่เราก็จะโล่งขึ้นไป
ครับ
นะฮะอันนั้นคือจุดเด่นที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากสำหรับระบบพี
ดีมากดีมาก
แคท เชิญนะคุณแอนดี้
อ่า
นี่ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งสำหรับ ถ้ามองก็คือเป็นห้องนอนสำหรับลูกๆนะฮะ
ครับ
ก็ห้องนี้จะตกแต่งเป็นห้องของลูกสาว
อ่า
นะฮะอารมณ์ก็จะบรรยากาศก็จะเหมือนกับเด็กผู้หญิงนะฮะ
ครับ
ชั้นสองเรามีสองห้องนอนนะฮะแล้วก็หนึ่งห้องน้ำ
ครับ
ส่วนนี้ก็คือส่วนห้องน้ำ
อ่า
นะฮะซึ่งจะ ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะผมว่าสำหรับทาวน์โฮมทั่วๆไปเนี่ยการวางฟังก์ชัน
ครับ อืม
shower room หรือว่าชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ ใหญ่พอสมควรฮะแล้วก็โล่งสูงมากนะไม่ใช่ฝ้าเตี้ยๆแล้วมันมีความรู้สึกอึดอัด
ใหญ่ได้เลย ดีครับ นะครับ
มันจะเป็นอึดอัดมากนะฮะ
ดีเลยดีเลยฮะ
ครับ ห้องนี้ก็จะวางคอนเซ็ปต์ไว้เหมือนกับให้ลูกชายนะฮะก็บรรยากาศก็จะเหมือนเหมือนเหมือนกับ
มา ดูเป็นแมนหน่อยนะ
แมนๆหน่อยเด็กๆหน่อยนะฮะก็ดูสวยงาม
อ่า สวยเลยครับ
ก็ฟังก์ชันก็วางได้สมบูรณ์อย่างที่เห็นเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยใหญ่เพียงพอที่จะวางสามารถอยู่ได้แบบสบายๆครับ
โอ้โห ถูกต้อง ผ่านไปแล้วสองห้องนะฮะ
สามห้องครับเชิญนะคุณแอนดี้
ครับผม
ถ้าสังเกตดีๆคุณแอนดี้เห็นว่าชานพักของชั้นสองเราเนี่ยค่อนข้างจะกว้างพอสมควร
อืม จริงครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับ ทาวน์โฮมบางแห่งนะฮะอาจจะแคบแล้วก็อึดอัดในการเดินระหว่างพักระหว่างสองห้องนี้นะฮะนั่นคือการดีไซน์
อือฮึ ครับ
ที่ออกแบบมาได้สมบูรณ์พอสมควร คุณแอนดี้สังเกตว่าฝ้าเราจะสูงมากเห็นไหมฮะ
โอ้อันนี้ประมาณสักเท่าไหร่สี่เมตร
ถ้าจากตำแหน่งนั้นก็ประมาณสี่เมตรได้นะฮะก็ถือว่าโปร่งมากมากเลย
โอ้โห ดีเลยครับ
นะฮะแล้วที่เดินขึ้นมาบันไดเป็นไงบ้างฮะ
แน่นมาก <laughs> คือมันเต็ม
แน่น เหตุผล เหตุผลเพราะว่าบันไดเรายังเป็นปูนอยู่
โอเค
ครับเชิญเลยครับ
นี่ผมชอบมาก Smart Life ของพี่ต้องยาวๆนานๆเลยนู่นนะ
ครับ ห้องนี้เป็นห้อง master นะฮะเป็นห้องนอนใหญ่สำหรับเจ้าของบ้าน
ครับ โอ้
นะฮะก็
ดูเป็นราชามากเลย
ครับกว้างใหญ่มาตรฐานก็เป็นเหมือนเหมือนเพนท์เฮาส์ หลังหนึ่งเลย
ใช่เลยอ่ะใช่เลยฮะ
ครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยฮะ
นี่ครับ
มีระเบียงเป็นที่พักผ่อนนะฮะ
ว้าว ว้าว
ครับเชิญได้ครับคุณแอนดี้
โอ้โห นี่เดี๋ยวก่อน นี่ให้ระเบียงขนาดนี้เลยฮะ
ครับระเบียงกว้างมากเลยฮะแล้วก็สามารถทำประโยชน์ได้เยอะแล้วก็พักผ่อน
ว้าว โอ้โห นี่เห็นทั้งโครงการเลยอ่ะ
ครับ อันนั้นเป็นคลับเฮาส์นะฮะ
นี่ไงตรงนี้ไงฮะสระว่ายน้ำ
เป็นคลับเฮาส์แล้วก็สระว่ายน้ำและสวนหย่อม
โอ้
นะฮะ
ย
อย่างที่เรียนให้ทราบทุกชั้นฝ้าสูงมาก
แม่จากที่เราได้เห็นแล้วเนี่ยผมว่าตรงคอนเซปต์เลยนะ กับโครงการของเรา Vision Smart Life
ครับ
โอเค ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเอ่อความสวยงามความทนทานแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโอเค โครงการนี้ให้ได้เลย แต่ถ้ามุดเราพูดถึงเรื่องปัญหาเหรอฮะ
ครับ
ปัญหาในโครงการส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นในข่าวอะ
ครับ
ต่อเติมนู่นค่ะ
ใช่นี่นะคือสำคัญเลยฮะเพราะว่ารูปแบบบ้านเราทำสวยแค่ไหนก็แล้วแต่
ถูกไหมฮะ อ่าฮะ
สุดท้ายเนี่ยลูกบ้านหรือลูกค้าของเราเนี่ยมาเสร็จก็ต้องการเติมเต็มในส่วนที่เขาต้องการอยู่อาศัย
ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งหลังคาที่จอดรถเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้รูปแบบบ้านเนี่ยเสียรูปลักษณ์ของโครงการไปหมดซึ่งจะทำให้มูลค่าของโครงการหรือมูลค่าบ้านเนี่ยต่ำลงนี่นี่คือ
ครับ
vision ของเราเราก็เลยวางเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าจริงๆนะฮะแถมไม่ฟรีฟรีเลย
อ๋อ ว้าว
ทำหลังคาลงรถให้ทุกหลังเหมือนกันหมด เพราะ
สวยงามมาก
สวยงามแล้วทุกหลังจะดูแล้วเหมือนกันหมดทุกหลังเลยแล้วก็ทำแล้วสวยด้วย
โอ้โห นี่สิครับไม่มันต้องมีจุดนี่ที่แตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ อันนี้สวยมากๆ
ตอนนี้ก่อสร้างถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก่อสร้างอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับปลายปีนี้คงจะได้โอนบางส่วน
นี่ก็ถือเป็นโครงการที่สร้างเร็วเหมือนกันนะเพราะเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย
เร็วครับเร็ว
Grand Opening ไปก็เมื่อเมษา
เมษายนนี้เองใช่ครับ
ถูกไหมฮะ นี่ผ่านไปไม่กี่เดือนนี่ดูสิแป๊บเดียวก็โครงอะไรเสร็จหมดแล้วราคานี่แหละที่กำลังอยากจะถามอยู่
ครับ ครับ นี่จากนี้เลยก็
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทจริงๆฮะ สามชั้น
เยี่ยมสามชั้น feel เหมือนบ้านเดี่ยวคุณผู้ชม
ครับ ครับ
นอกเหนือจากหลังคาโปรโมชั่นอะไรต่างๆมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมฮะ
เพราะมีส่วนลดเพิ่มแล้วก็มีสมนาคุณเรื่องแอร์เรื่อง ปั๊มน้ำแท้งน้ำอะไรต่างๆมาเข้ามาดูนะฮะมาคุยกันดูที่ว่า
เอาเข้ามาคุยกันเองเลยแล้วกัน เคส by เคสครับอาจจะมีโปรโมชั่นที่ดี
ครับ
นะฮะสำหรับคุณหรือบางคนบอกว่าไม่ต้องการเลยเอาแล้วบ้านสวยอยู่แล้วดูดีหมดเลยเจ้าของบ้านก็น่ารัก
ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
เชิญเลยครับเชิญ ครับผม
ขอบคุณคุณพ่อสมยศครับ
ครับผม
ไงล่ะครับแม่ทาวน์โฮมใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงเสร็จไปเรียบร้อยงั้นเราจบรายการเลยดีกว่าสวัสดีครับ แม่พูดเล่นครับผมยังเหลืออีกหนึ่ง Home Choice ครับที่ต้องบอกเลยว่าเป็นทาวน์โฮมเหมือนกันแต่อยู่นู่นเลยทีเดียวครับอยู่ใกล้กับนะทางด่วนสายใหม่แล้วก็รวมไปถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงก็มาถึงด้วยจะเป็นโครงการอะไร สักครู่เดียวห้ามไปไหนครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย นิตยสาร Home Buyer Guide Smart Buyer by Guru
คำว่าบ้านที่สวยงามลงตัวทั้งภายนอกและภายในเนี่ยแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันก็ได้นะครับแต่สำหรับความใส่ใจในรายละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนการก่อสร้างการเลือกใช้วัสดุไปจนถึงบริการหลังการขายเนี่ยลูกบ้านหลายคนบอกตรงกันเลยว่าที่นี่เยี่ยม Dream Deluxe ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าถ้าพร้อมแล้วไปเราเข้าไปดูกันดีกว่า สวัสดีคุณเนยครับ
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้
แม่ดูสดใสมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะพร้อมกับบรรยากาศของบ้านค่ะ
ชอบมากเลย และนี่ก็คือโครงการของเราที่มีชื่อว่า
<laughs> ดรีมดีลักซ์ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าค่ะ
แน่นอนครับตอนนี้เราอยู่คุณเนยนะครับ ที่จะพาเราเนี่ยมาชมโครงการ
ค่ะ
คอนเซปต์ที่นี่เป็นไงคุณเนย
คอนเซปต์ของที่นี่เน้นความกว้างค่ะถนนจะกว้างแล้วก็ด้วยมีพื้นที่สีเขียวมีสวนสาธารณะแล้วก็ถนนเมนก็จะมีต้นไม้
อืม ครับ อ่า
นะคะ ค่ะ
และรวมไปถึงบ้านที่มีสีสันที่โดดเด่นกว่าโครงการอื่นๆนะ
ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกได้เลยอะ
ใช่ค่ะ บ้านที่นี่ดูแล้วมันสบายตา
เนาะ
ค่ะ
ใช้สีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
สีเขาเรียกเป็น ocean นะ
ค่ะได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ่อนๆ แล้วทำให้รู้สึกมันสบายตาดี
ใช่ค่ะ
นะครับ และเป็นบ้านสมัยใหม่ด้วยนะ
ใช่บ้านสมัยใหม่
นะครับผมอ่ะแน่นอนครับ โครงการของเรานี่อยู่บนพื้นที่เท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบห้าไร่ค่ะ
ยี่สิบห้า ไร่
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่หลังครับ
สองร้อยห้าสิบเอ็ดหลังค่ะ
ว้าว โอเคนะฮะ
เป็นโครงการที่ใหญ่อยู่พอสมควรค่ะ
ใหญ่เลยนะฮะ ซึ่งเข้ามาในซอยนี่ง่ายมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ของเราจะอยู่ในซอยสวนผักสามสิบสอง
ครับ
นะคะจะเข้ามาทางถนนราชพฤกษ์ก็ได้นะคะหรือว่าจะมาทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนก็ได้ของเราก็จะอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ
อืม ครบทุกอย่างคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะ
อืม
โครงการดีๆของเราในวันนี้ มีบ้านทั้งหมดกี่แบบ
บ้านจริงๆแล้วมีแบบเดียวค่ะ
อืม
เราจะแบ่งเป็นมุมกับเป็นกลางถ้าเกิดมุมก็จะได้พื้นที่ข้างบ้าน
อ่าฮะ
อารมณ์ก็จะได้เหมือนบ้านแฝด
โอเค
นะคะ
นะครับ
ของเราก็จะเป็นแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็เป็นแบบสองจอดรถด้วยนะคะอันนี้ตรงกับความต้องการตอนนี้ด้วยค่ะ
อืม นะ ส่วนกลางล่ะครับ
ส่วนกลางของเราจะมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านให้
โอเค
นะคะมีลานของเล่นมีฟิตเนสกลางแจ้งนะคะใช่แล้วของเราก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย
เลิศ นะฮะ
ค่ะเป็นดรีมแลนด์คลับแต่ว่าจะอยู่ห่างจากเราประมาณห้าร้อยเมตรนะคะเป็นศูนย์รวมของดรีมแลนด์
อ๋อ คือหมายว่าต้องออกจากโครงการเราไป
เล่นได้เลย ใช่ค่ะแค่ห้าร้อยเมตรเองค่ะ
ห้าร้อยเมตรใกล้ๆนี่เองเป็นจ็อกกิ้งเดินไปนะฮะปั่นจักรยานไปก็ถึงแล้ว
ใกล้ๆค่ะไม่ไกล ใช่ค่ะ ใช่ค่ะออกกำลังกายไปในตัว
อ่ะ ดีมากเลยคุณเนยครับ
<laughs> ค่ะ
คอนเซปต์ได้กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวบ้านกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะคุณแอนดี้
นะครับ พื้นที่ใช้สอยของเรานี่คือยังไงฮะ
บ้านของเราพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางเมตรค่ะถือว่ากว้างมากในบ้านของเราจะเป็นแบบสามนอนสองน้ำนะคะจอดรถได้ถึงสองคัน
อืม ครับ อืมใน สบายๆเลยนะครับ
นะคะ
ดูสิ living room ห้องรับแขกของเรานี่ใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ใหญ่มากกว้างมากค่ะ
กว้างมาก หน้าต่างอะไรบานใหญ่หมดเลยนะ รอบด้าน
ใช่ไซส์ใหญ่หมดเลยค่ะที่นี่
ดีมากนะครับ เสร็จปุ๊บเดินเข้ามาตรงนี้ ดูความลึกของบ้าน
ค่ะ
ใช้ได้เลยทีเดียว
ใช่บ้านของเราจะลึกเจ็ดเมตรนะคะใช่สามารถแยกโซนห้องรับแขกแยกห้องครัวห้องทานข้าวได้เลยนะคะ
เจ็ดเมตรเลยเหรอ อืม ครับผม โอ้เยี่ยม โอ้โห ด้านหลังบริเวณด้านหลังก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะเลย
ใช่พื้นที่ใช้สอยตรงนี้จะกว้างถึงสองเมตรนะคะ
ว้าว
กำแพงจะสูงด้วยนะคะซึ่งปกติทั่วไปก็จะต่ำลงมาหน่อย
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
เนาะ
โอเค ส่วนด้านนี้ครับ เป็นด้านอะไรเอ่ย ยังไง
ก็จะจัดให้ดูว่าเราสามารถทำเป็นห้องครัวได้
อื
นะคะ
ม
สามารถตั้งไมโครเวฟได้ทำเป็นครัวในบ้านได้เนาะ
ครับผมได้เลยนะแต่พอ built-in เข้ามาก็เห็นภาพยิ่งขึ้น
เป็นแนวฝรั่ง ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ดูสิ นี่ เลิศ
เรามาชมในห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำของเราจะกว้างนะคะ
นะ
สาวๆส่วนมากเข้ามาแล้วชอบเลย
อืม ว้าว
นี่สำคัญเลยคือของเราจะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ครับ
มีฉากกั้นอาบน้ำให้นะคะให้ทั้งห้องน้ำล่างแล้วก็ห้องน้ำบนเลย
เยี่ยม
ค่ะเราขึ้นมาชั้นบนนะคะ ก็จะมีเป็นแบบสามนอน อันนี้เป็นห้องโถงบันได
อืม
รู้สึกดูกว้างใช่ไหมคะอืม
ดูกว้างมากนะครับสามารถใส่โต๊ะอะไรตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
นะดูไม่อึดอัดเลยนะครับซึ่งบริเวณชั้นนี้ก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอน
ค่ะ สามห้องนอนค่ะ
หนึ่งห้องน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะหนึ่งห้องน้ำ
นะครับ อ่ะเรามีห้องนอน เล็กเล็กแล้วก็ใหญ่ถูกไหมฮะ
ห้องนอนใหญ่ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
ไป master ก่อนเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
มาเลยครับ
อันนี้เป็น
นี่เลย
กว้างไหมคะ เราจะแยกโซนเลยนะคะ
กว้างมาก
คือความกว้างเนี่ยสามารถแยกโซนของห้องแต่งตัวห้องนอนได้เลยนะคะ
ครับ อืม
ทุกอย่างลงตัวอยู่หนึ่งหนึ่งห้อง
ซึ่งผมบอกเลยว่าดูไม่อึดอัดเลยอ่ะใหญ่มากแล้วก็หน้าต่างก็โอเคมากเลยนะฮะบานใหญ่หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละนี่คือส่วนห้องนอนนะครับไปดู walk in closet กันหน่อยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองเมตรแปดสิบห้าค่ะ
สองเมตรแปดห้าคุณผู้ชมครับ
ก็ยังมีบานหน้าต่าง มันก็จะให้แสงสว่าง
คือแบบเข้ามาแล้วมันได้ความอุ่นนะ
ใช
นะค่รับผมแล้วก็ใช้ได้จริงเลยอ๋ออันนี้ก็คือเป็นบานใหญ่ปิดไปเลยเนาะ
ใช้งานได้จริงค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นี่เลยโอ้
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะสามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานก็ได้
ครับ อืม
นะคะ
ก็ดีเลยน่ารักดีนี่แหละคือประโยชน์ของห้องหัวมุมเนาะ
เป็นห้อง ใช่ ก็จะมีเน้นหน้าต่างรอบบ้านเลยนะคะ
นะฮะ
ทำให้ได้แสงสว่างได้ครบเลยนะคะ
เลิศ
ตรงนี้ เป็นไงคะชอบไหมคะ
เลิศดีมากเลย ดีมากเลยครับก็อย่างที่บอกไปครับก็สามารถที่จะประยุกต์เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ห้องนอนก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าคุณคุณมีลูกแค่คนเดียวก็ห้องนอนเนาะอันนี้ห้องทำงานคุณพ่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับไปดูห้องเดียว
<laughs> ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
มา
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ
อ๋อ
ห้องนอนสุดท้ายของหลังนี้
อ๋อเบบี้
แต่งเป็นห้องนอนแบบเบบี
ลูกสาวลูกสาว
<laughs> ใช่ค่ะ สีชมพูหมดเลย
น่ารัก แล้วสร้างจินตนาการให้น้องๆเด็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
เป็นสีชมพูหวานแหวว
เนาะ ไม่คือสร้างให้เขาเป็นแบบองค์หญิงอ่ะเขาจะได้สร้างจินตนาการตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
โอ้น่ารักดีเยี่ยม นอกเหนือจากบ้านสวยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีนะฮะพนักงานเซลล์ของเราที่น่ารักขนาดนี้
ค่ะ
แล้วตอนนี้โครงการของเราไปถึงไหนแล้ว
การก่อสร้างของเราตอนนี้ก็จะเสร็จประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
โอ้ว้าวโอเค
ค่ะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งสร้างเมื่อต้นปีนี้เอง
ครับผม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ รีบกันหน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมว่านี่น่าเป็นโครงการอีกโครงการที่จะเป็นทาวน์โฮมในใจใครหลาย ๆ คนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ราคาเริ่มต้นล่ะ
โครงการดรีมดีลักซ์ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าราคาจะเริ่มอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะอยู่ในเนื้อที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ
เฮ้ ราคาไม่แพงนะ
ใช่ค่ะไม่แพง
โอเคเลยจับต้องได้ดีนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่กำลังดูบ้านอยู่นะคะอยากให้ลองเข้ามาที่โครงการดรีมดีลักซ์ของเรานะคะมีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ
ครับ เลิศเลย วันนี้ขอบคุณคุณเนยมาก
ค่ะ
ๆ ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตที่ขาดสตางค์ยังไม่พังเท่ากับขาดสตินะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบซะก่อนนะครับ เหมือนที่คุณแม่ผมสอนไว้ครับว่า เงินเก็บเนี่ยไม่ใช่เงินที่เหลือจากการใช้จ่าย แต่เป็นเงินที่เราเก็บเอาไว้ก่อนเลย และเหลือจากการเก็บเท่าไหร่นั้นใช้ให้เต็มที่ครับ แต่ใช้ให้อย่างพอเพียงโอเคไหมนั่นคือเงินออมครับโอ้ง่ายมากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกักไม่ต้องออมเลยนะครับ ถ้าคุณดูรายการนี้ เพราะผมจะแจกจ่ายข้อมูลคุณให้เต็มที่เลย และให้คุณได้รู้ว่ายังมีโครงการดีๆแล้วก็ทำเลดีๆ เยอะแยะ เพียบรอคุณอยู่ครับ รอนะ Home Buyers Guide กลับมาเจอคุณแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งครับ ทางโลกโซเชียลเท่านั้นนะจ๊ะ เจอกันได้เลยทาง Facebook Live home dot co dot th หรือจะเป็น YouTube แบบ Live Streaming ครับ นั่นคือ Home Buyers Guide ที วี รอคุณแบบนี้ทุกอาทิตย์นะจ๊ะ ยังไงรอดูกันด้วย อันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูรายการของเรา ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ